ว่ายอดเท่าใด
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส
ไปโชว์ด้วยค่ะ
ลําเพลิน Official ครับ
แล้วก็เขียนยอดมาด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านนากลางอ๋อ
ตอนนี้บ้านดาวของเฮาก็ขายดาวอยู่ด้วยค่ะขายบัตรดาวอยู่ค่ะท่านยักษ์ขี่เดี๋ยวพาเอาเด้อเดี๋ยวก่อนสิให้เว้า
อ้าย อาจารย์ใจ อาจารย์ใจ
ตกใจผู้เดียว
โอ้มาหอดก็อยากนอนรถแต่ว่าไปกินข้าวกันเด้อพุ่น ขวาเพิ่นย่างไปนี่
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เลี้ยวขวา ของขวาเพิ่นแหมย่างดีเลยอาหารมีย่างดีเลย
บ่ต้องไปดิโมเมนต์ติเลี้ยวขวาอีก
ตรงไปเลี้ยวขวาเห็นเลย
มีมีอะไรบ้าง
โอ้อาหารเครื่องดื่มครบ ไปเลยขอยไปกินอิ่มมากหนึ่งกันอีหลีเด้อนี่ เพิ่นเลี้ยงอย่างดีเลยบอกเลยว่าเป็นทีมงานสาวน้อยนี่เพิ่นปูสาดให้นั่งพร้อม
โอ้
บ่แม่นสาดดอกมีนั่งเก้าอี้อย่างดี แซ่บๆแต่ว่ามื้อนี้ก็
โอเคไปไปมาแล้วครับไป
เด้
มาแล้วครับ
พี่น้องเพิ่นมักม่วนมักม่วนบ้านนี่
เจ้าเพิ่นคือเฮ็ดตะเวนเนี่ยเอา
โอ้ยจังว่านี่แหล้ว
ผู้ใดลงศาสตร์
บ่หลงดอกเพิ่นเขียนชื่อไว้อยู่
เนี่ย
หลังหันเฮาอยู่ทางพุ่น หันหน้าออกมาพี่
โอ้
พุ่นออกไปพุ่น
มีศาสตร์ใส่บ่
บ่ครับผมบ่อยากเก็บของเพิ่น
บ่ได้เก็บผมเมียนไว้ให้เพิ่น
<laughs>
อย่ามันหาย
แม่นอยู่ เพิ่นก็สิถามหาของเพิ่นได้บัดนี้สาดเฮียไปไสอีกว่าสิว่าอีกล่ะ
เบิ่งหน้าเขาไปคือโจรปานนั้นเหรอ
บ่บ่คือโจรครับ คือขโมย <laughs> เออเออเออ โอ้แต่แก้วแก้ว <laughs> เป็นไง ลองเองเต้นเองเฮ็ดดนตรีเองแบบ
แต่งงานหลายปีบ่มีอะไร
แก้ว
สามีเรื่อยมา
เนี่ย
ถึงวันนี้ขอมีแค่น้อย
โอ้ โอ้ โอ้ตายแล้วมาดิ ตายแล้วมาดิเอา โอ้ ก็บ่เคยเห็น อีหลีสุดยอดอีหลี บ้านนี้สุดยอดไปอยู่จำชื่อบ้านนี้ไว้ บ้านนากลางสุดยอด นี่ครับทีมงานเราก็ รถกำลังเตรียมหม่องอันเตรียมบอล นี่ครับ วีไหม นี่ครับเพิ่นเพิ่นมาปูสาธาหมอลำแล้ว เออหมอแรงบัตรจักบาทเหรอ บัตรเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับพี่น้อง บ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน
แต่บ่มีเจ้าของเจ้าภาพว่าคณะกรรมการ
จังหวัด เอ่อนครราชสีมาครับ
เลยจ้า
บ้านนี้ครับมากมวน
นางก็ห้อง
ครับมากมวนเบิดบ้านเลย สุดยอด
เขียนถังไว้
พอซื้อซะสุดยอดอีหลี ตอนนี้ทีมงานเอ่อรถประดับนะครับรถประดับนะครับ รถฉาก แล้วก็รถขนลังขนเต็นท์นะครับ มาฮอดแล้วนะครับ แล้วก็รถบัสรถบัสนะครับ นี่ทีมงานเราก็ได้หม้องพักหม้องเซาครับ นี่นะครับ ได้หม้องพักหม้องเซาอันนี้พื้นที่ก็ตามเห็นล่ะพี่น้องครับบ่กว้างบ่อันนี้ปานใดก็พออยู่พอไปพอมาครับพอได้พักได้ผ่อนนะครับทีมงานเราก็อยู่นี่ล่ะนี่หม้องพักผ่อนเราก็อย่างดีครับ มีเอ่อคันร่มอย่างดีนะครับ ทีมงานเราก็นี่นะครับ โอ้นะครับ อันนี้ก็ทีมรถบัสเออรถบัสสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดครับบ้านนี้สุดยอดเลยเลยสุดยอด <laughs> แม่นครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานโรงทานครับ โอ้สุดยอดครับนี่ เอฟ ซี บ้านนี้เพิ่นโอ้มักม่วนนี่เลยครับ นี่ที่อันนี้รถโอ้หม้องพักข้างในก็มีให้พักเข้าไปพักได้ ที่จอดรถที่พักนะครับ
ค่ะล่ะหมอลำมาแล้วว่าหันเพิ่นจะมาเบิกค่าคู่ไปแล้วน้ำก็สั่งให้แล้วจ้ะท่าน
นี่ อันนี้รถบัสนะครับ ทีมงานเราก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับ
ไหนมันกวางข้างเพิ่นกะให้มา
เอาเราก็จะได้จอดนี่สอดแจ้งครับ ในหม่องจอดจอดครั้งเดียวจอดที่เดียวจบเลยนะครับ อืม
อันนี้อย่างน้อยได้
นี่พี่น้องเอ้ยครับชีวิต เราก็ต้องสู้กันต่อไปครับทีมงานหมอลำอากาศร้อนเราก็ต้องสู้กันสู้กันเอาครับนี่ครับ บรรยากาศ ก่อนนอนครับสามคลิปพี่น้องครับเมืองคลิปเด้อหลังจากนี้ท้ายพี่น้องเมืองคือเก่าแล้วครับ เมื่อยหลายเก็บเก็บแห้งมาหลายมื้อแล้วนะครับได้เวลาแล้วครับ
ไอ้แค่น้องไผ่มาประกาศดู
อันนี้เป็นสำนักงานใบทะโลดคลิปสำนักงานเพิ่นมีพัดลมตัวหนึ่งหม้องเสียบปลั๊กแล้วก็บ่เจรจากันแน่นะผมฟ้าวฟ้าวลงนะย้านบ่ทันกัน ห้องน้ำก็สี่ห้องครับหลังร้านนี่
เป็นเจ้าของผ้าป่า
สุดยอดครับ
ผู้สูงอายุอนามัยที่เก้า
เดินนี่คือนะครับ ไว้ตั้งร้านหมอลำหันหน้าออกไปทางพุ่นโอ้หม้องหม้องอยู่พี่น้องนะครับ เป็นปูนครับลานปูน <coughs> โอ้ย
มาเลยเพราะว่าคือสิบ่มีดอกแต่เจ้าของคนอยู่
อายะครับมื้อแลง ครับมื้ออื่นเดินทางเข้าเอ่ออยุธยาครับมื้ออื่นไปอยุธยาครับ ครับบางปะกงอยุธยาแล้วก็หยุดสองวันยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ ดีแล้วครับพี่น้องครับทีมงานเราก็จะได้พักผ่อนหย่อนขานะครับ โอ้ แอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีภาคไทยอีสานเยอะที่สุดนะครับ แอปวิวพี่น้องแอปวิว สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ทีมงานอันทั้งแค่บ้านเฮาเนาะเอาครับพี่น้องครับอากาศร้อนแล้ว
จะบ่ายโมงแล้วนะคะเด้อพี่น้องให้คณะกรรมการไปตรวจเบิ่งความเรียบร้อยในบริเวณอ่า
หม้องนี้ก็สิเป็นหม้อง
บริเวณ
ร้านค้าร้านขาย
หมอลำเด้อค่ะเพราะว่าจะเป็นร้านค้าเพราะว่าจะเป็นความเรียบร้อยทางด้านอ่า หัวนะคะเนาะหัวรอบขอบชิดกรรมการค่ะ
อันนี้คือ อยากเอารถออกไปล้างอยู่แต่ว่า
ต่างๆนานาของเฮากับบางเงี้ยซอยกันด้วยค่ะเด้อ
<coughs> ขี้ คร้านออกเพราะว่า พื้นที่มันเข้ามากกว่าก็สิได้หาหม้องจอดหม้องอันนี้ยาก เอาพี่น้องครับฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามครับช่องบาส
เพชรพระป่านั้นมันเป็นการแต่
ลำเพลิน OFFICIAL ครับสวัสดีครับ
ทำค่ะมันเก็บยาก
ดีใจนะครับได้ มาเยี่ยมมายามพี่น้องทางโคราชครับ
ค่ะรับลงทะเบียนนะคะใครเสร็จแล้วมาเลยค่ะเดี๋ยวประกาศให้นะคะ
เพิ่นมักม่วนพี่น้อง นี่โอ้ยออนซอนหลายพี่น้องครับ
ยอดผ้าป่ากองใดเสร็จแล้วมาเลยค่ะ มาส่งทางนี้เลยค่ะ
อะไร
ต้องตอดนั่งเอาค่ะ
อะไรอ่ะ
ค่ะ คุณวนิดานายเฉลิมศักดิ์มีพงษ์พร้อมครอบครัวนะคะ
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พ้อกันคลิปต่อไปอ๋อพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์เด้อช่วงนี้ กลับมาเฮ็ดคลิปแล้วครับแต่ว่าก็ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดมาหลายมื้อหลายหลายวันครับวันนี้ก็มาเฮ็ดแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ